น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ พระคาถาโบราณที่บูรพาจารย์ท่านแนะนำ หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำ จะเป็นเกราะแก้วเกราะทิพย์ คุ้มครองตนเอง ขับไล่โรคภัยไข้เจ็บ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ พระคาถาโบราณที่บูรพาจารย์ท่านสวดเจริญพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนาเป็นสิริมงคล เป็นเกราะแก้วเกราะทิพย์ คุ้มครองตนเองและบ้านเมือง ได้แก่ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าที่ใช้ในพระราชสำนัก พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด พระคาถาบูชาหลวงปู่พระอุปคุต และพระคาถาพญายุงทองขององค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สวดสี่พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันภยันตรายและโรคร้าย ที่มอบให้พระสยามเทวาธิราช และพระคาถาบูชาหลวงปู่พระอุปคุต ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นใช้ในการบริกรรมภาวนา ทั้งหมดทั้งมวลล้วนมีพระมหาพุทธานุภาพอเนกอนันต์ ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภ บารมี ความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสน่ห์เมตตา ป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ให้อัญเชิญมหายันต์พระคาถานี้ติดตัวไว้ หรือบูชาไว้ที่บ้าน พร้อมสวดบูชาเป็นประจำ จะเสริมดวงชะตาให้เป็นสิริมงคล ไม่ตกต่ำ ปกป้องคุ้มครองจากภยันตรายทั้งปวง แคล้วคลาดปลอดภัย ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ พระคาถาที่หนึ่ง พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า สุดยอดพระคาถาที่หลวงปู่เอี่ยม ถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ก่อนเสด็จประพาสยุโรป พุทธศักราช 2440 พระคาถาบทนี้มีคุณวิเศษยิ่งนัก มีพุทธคุณดีครบถ้วนทุกด้าน สามารถนำไปใช้ในทางกุศลได้ทุกๆ เรื่อง เรียกได้ว่าเป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล เจรจาสิ่งใดก็สำเร็จ สมหวังทั้งโภคทรัพย์ วาสนา บารมี และเมตตา ทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเภทภัยหรือภยันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายกลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจัญไร อาถรรพ์ต่างๆ ทั้งยังเสริมดวงชะตาให้มีความเป็นเลิศ ทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้การติดต่อเจรจาราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้อุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนดวงสืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิ สงบนิ่ง อยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง สวดเก้าจบเป็นมงกุฎครอบศีรษะ พระคาถาว่าดังนี้ Itipi so visese i, isese buddhanāme i, imenā buddhataṃ so i, iso taṃ buddhapīti i. คำแปลคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถาที่สอง พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เมื่อ 400 ปีก่อน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเกิดโรคห่าระบาดไปทั่วเมือง ประชาราษฎร์ล้มป่วยเจ็บตายลงเป็นอันมาก ประชาชนพลเมืองเดือดร้อนเป็นยิ่งนัก สมัยนั้นหยูกยาก็ไม่มี นิยมใช้รักษา ป้องกันด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระเจ้าอยู่หัวทรงพระวิตกกังวลมาก เพราะไม่มีวิธีใดจะช่วยรักษาและป้องกันโรคนี้ได้ ทรงระลึกถึงพระราชมุนีหลวงปู่ทวด มีรับสั่งให้อำมาตย์ไปนิมนต์ท่านเข้าเฝ้า ท่านได้ช่วยไว้อีกครั้ง โดยรำลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย และดวงแก้ววิเศษ แล้วทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมแก่ประชาชนทั่วทั้งพระนคร โรคหาก็หายขาดด้วยอำนาจคุณความดี และคุณธรรมอันสูงส่ง ทำให้พระเจ้าอยู่หัวทรงเลื่อนสมณศักดิ์ท่านขึ้นเป็นพระสังฆราช มีนามว่า พระสังฆราชคุรูปาจารย์ และทรงพอพระราชหฤทัยในองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับทรงมีรับสั่งว่าหากสมเด็จเจ้าประสงค์สิ่งใด หรือจะบูรณะวัดวาอารามใดๆ ข้าพเจ้าจะอุปถัมภ์ทุกประการ พระคาถาว่าดังนี้ Namo bodhisattvo āgantimāya iti bhagavā. พระคาถานี้เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โดยมีคติความเชื่อสืบต่อกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าอานุภาพแห่งพระคาถานี้ประมาณมิได้เลย ภาวนาก่อนออกเดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายไม่กล้ำกราย คำแปลของพระคาถา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า ผู้ที่เลื่อมใสบูชาในหลวงปู่ทวด เชื่อว่าอานุภาพของคาถาบทนี้จะช่วยดลบันดาลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ผู้ที่สวดบูชาเพื่อขอให้บารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครอง จะต้องเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติดี และดำเนินชีวิตด้วยการทำมาหากินที่สุจริต พระคาถาที่สาม พระคาถาบูชาหลวงปู่พระอุปคุต หลวงปู่พระอุปคุตคือพระอรหันต์องค์เดียวเท่านั้น ที่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ให้เป็นอนุพุทธะ ทำภารกิจสืบทอดพระศาสนาแทนพระพุทธเจ้า จนถึงพุทธศักราช 5000 หลวงปู่อุปคุตจึงมีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์คือขจัดภัยพาลพญามาร ปกป้องคนดีมีศีลธรรม บุญญาฤทธิ์คือบันดาลโชคลาภแก่คนดีมีศีลธรรม บัดนี้หลวงปู่อธิษฐานจิตทรงสภาวะธาตุขันธ์ชั้นละเอียด เหนือยิ่งกว่าความเป็นทิพย์ ประดิษฐานอยู่ในมณฑปแก้ว ณ สะดือทะเล แม้หลวงปู่หมดกิเลสแล้ว แต่ยังไม่เข้าสู่ปรินิพพาน เพราะมหาพรหมวิหาร เมตตากรุณา ที่ท่านมีต่อชาวโลก ท่านจึงทรงกายไว้ในสภาวะเหนือทิพย์เพื่อช่วยเรา แต่เราต้องปฏิบัติขัดเกลาเข้าสู่ศีลธรรม เข้าสู่วิถีจิตที่ประณีตงดงาม ท่านจึงจะช่วยเราได้ และคาถาศักดิ์สิทธิ์บูชาองค์หลวงปู่พระอุปคุต ได้มาจากพระกรรมฐานองค์สำคัญในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งนำมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก พระคาถาว่าดังนี้ พระอุปคุตตัง มหาเถรัง มหิทธิกัง มหานุภาวัง วิทังเสติ อเสสะโต ยะถาวายะ ปะถิตาโข มัฏฐาเน อิติ อาหะ ภควา หมั่นสวดไว้จักช่วยป้องกันภัยได้ทั่วสารทิศดีนักแล พระคาถาที่สี่ พระคาถายูงทองของหลวงปู่มั่น พระคาถาป้องกันภัย หรือคาถาโมปริตร หรือที่เรียกกันติดปากว่า คาถาพญายูงทอง จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถือเป็นหนึ่งในบทสวดมนต์สำคัญที่เชื่อกันว่าช่วยป้องกันภัยนานาประการ แคล้วคลาดเป็นเลิศ โดยพระสยามเทวาธิราชขอบารมีจากองค์หลวงปู่มั่น ให้ปกปักรักษาประเทศไทย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่มั่นจึงกำหนดจิตพิจารณาจนได้คาถา พระคาถาว่าดังนี้ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา เมื่อท่านบอกให้แล้ว คณะเทพของพระสยามเทวาธิราชก็อนุโมทนาสาธุการ แล้วลากลับไป โดยหัวใจของคาถาบทนี้ คือ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อันมีความหมายว่า ความนอบน้อมของข้าจงมีแต่ผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้าจงมีแต่ธรรมอันหลุดพ้น หมั่นบริกรรมทุกเช้าค่ำจนขึ้นใจแล้วจะปลอดภัย ภยันตรายต่างๆ จะไม่มากล้ำกรายตัวเราได้เลย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ